ที่เราคุ้นชินอยู่แล้ว
อืม
อย่างไปครั้งนี้ไปยาวขนาดไหนคะ
ไปเดือนหนึ่งเลยค่ะ
คือนี่คือจากบ้านไปเป็นเดือนเลย
ใช่ ไปเป็นเดือนค่ะ
เออแล้วเวลาที่บ้านคิดถึงแล้วยังทำยังไงนะ
<laughs> ก็ให้เขาดูวิดีโอที่เราทำแล้วก็โทรคุยกันไลน์คุยกันอะไรอย่างนี้
อ่า คือวิดีโอที่ทำนี่คือทำส่งมาให้ที่บ้านดูหรือว่าทำแบบว่า
ทำเดี๋ยวจะออก YouTube Channel กับ Facebook ของตัวเองด้วยค่ะ
อ๋อ
ชื่อว่า Note PX Travels ก็สามารถติดตามได้ว่าแบบเราทำอะไรที่ไหนบ้างยังไงบ้างชีวิตเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือ อันนี้เป็นเชิงท่องเที่ยว
เป็นเชิงท่องเที่ยวแล้วก็ไลฟ์สไตล์
แนว อืม
คืออย่างที่เล่าให้ฟังว่าแบบชีวิตมันไม่ค่อยปกติอะมันมีอะไรที่แบบพี่ๆอาจจะยังงงๆว่าคืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ถ้าเกิดดูวันนี้ก็จะเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีชวนเพื่อนไปด้วยไหมคะ
ใช่ มีค่ะก็จริงๆ EP แรกเนี้ยก็คือไปศรีพันวากับคาริสา
อ่า อ่า
EP 2ก็มีไปมาเลเซียกับพี่หลินอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนๆมาตลอด
อ๋อที่เราเห็นในอินสตาแกรมกับคาริสา
ใน
ในภาพ
ใช
นี่คือ
หวานๆน่ะนะ
่
เออ
ค่ะ
เป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง หยุดได้แล้วพี่น้องกันชอบผู้ชาย
เออ เออเจ้าผู้ชายเออ
อยู่ในรูปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันมากค่ะใช่
ภาพที่เราเห็นก็คือนี่คือเรื่องของงาน
ก็ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แล้วนี่เขาจะตามเราไปที่ต่างประเทศด้วยเลย
ไม่ไปไม่ไปเขาก็มีงานของเขาค่ะใช่
อย่างทริปศรีพันวาหลายคนก็ชมว่าเซ็กซี่
เออ
อ๋อเราก็โตขึ้นอะไรอย่างงี้เป็นสาวแล้ว
เปลี่ยนลุคเลยไหมสำหรับ
ถือว่าเป็นการเติบโตขึ้นด้วยตามอายุดีกว่าค่ะใช่
คนอาจจะมองประชดรักอะไร
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยอ่ะไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ถามถึงพีทเขาแบบเปิดตัวอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
เออได้ไหม
เราสบายดีแล้วเราก็ happy กับเขามาก
เออ
เรารู้สึกว่าเอ้ยสองคนนี้น่ารักมากดูเข้ากันดี
เออ
มีได้คุยได้
เออ
ใช่
อะไรอย่างงี้
คุยค่ะคุยเรื่อยๆปกติเป็นเพื่อนกัน
นี่ก็คือยังคุยกันอยู่
อืม
ก็เป็นคุยเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนกัน
เออ เราก็เป็นเพื่อนด้วยกันได้ดีเนาะ
ปกติ ใช่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องทะเลาะหรือเกลียดกันเลย
เออจริง
ใช่ค่ะ
เออ จริงเนาะ
<laughs> เรารู้จักเลยกับทางแพทริเซียนะคะ
เคยเห็นน้องตามงานตามที่ต่างๆน้องน่ารักน้องดูน่ารักมาก
อืม เออ เวลาคุยกับพีพี่มีเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมฮะกับ
อ้าวถ้าเกิดเราเล่าให้พี่ฟังก็ไม่ได้สิ
อ่า
อ่า
คนอาจจะกังวลว่าโน้ตแบบจี๊ดอะไรอย่างงี้ไหมอะไร
ไม่จีดเลยเพราะว่าเรา happy กับชีวิตเราตอนนี้เราทำตามความฝันตัวเองอยู่แล้วมันก็เหมือนแบบมันเริ่มความฝันมันเริ่มเป็นจริงเรื่อยๆอะค่ะเรารู้สึกว่าเรา happy กับชีวิตตรงนี้มากอะ
อ่ะแล้วอย่างของเราเนี่ยมีเข้ามาคุยบ้างหรือยัง
คุยบ้างยังมีหนุ่มๆบ้างไหม
ก็มีบ้างแต่ด้วยความที่เหมือนเราค่อนข้างโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอะกับความฝันเราในการไปเล่นตาม festival ต่างๆทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากโฟกัสกับการมีแฟนอะไรมากขนาดนั้นนะคะมันยังไม่ถึงวัยอะ
หรือว่าหนุ่มๆในสไตล์ของเรานี่ไม่ใช่มีหายากอะไรเงี้ย
ไม่มีหนุ่ม
ก็เนี่ยต้องรอไปเมืองนอกอะค่ะ
เปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนแนวไหมเอาแบบว่าหนุ่มตาน้ำข้าวบ้าง
ก็ต้องรอดูนะพี่เนาะ
เอ
จริงๆชอบไหมแนว
อไม่
เออเออชอบมาฝรั่ง
ฝรั่งอะไรเงี้ย
ชอบ
เวลาไปแล้วเจอบ้างไหมนนท์
ก็มีนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้โฟกัสอะพี่เราแบบเราตามความฝันของเรามากกว่า
เออ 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 ถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่
ใช่ไม่เรารู้สึกว่าแบบคนผู้หญิงในวัยโนตในวัย20ต้นๆอะไรเงี้ยไม่ควรที่จะ
อ่า
โฟกัสกับการที่จะต้องมีแฟนอะควรโฟกัสกับตัวเองแล้วทำตัวเองให้แบบให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ
เออ ใช่
ค่ะขอบคุณนะคะ
EDM